ตอนนี้กูเห็นแล้ว
เดี๋ยวกูดูให้
ไปไหน
โอ้ปยโอ้ปย ห้องน้ำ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 
โอเคโอเคพาให้อะไร ตีหนึ่งเลย โอ้ยเอเคใส่กับสี่บ้าไป
Help!
เอ้า
โอ้โห
เอาแล้วมาซ้ำ เรียบร้อยเลย
เชี่ย
เป็นอะไรตัว ไอ้คนไหนใครก็มาช่วยกูเลย
อืม
ร้อยเลยแต่
เอ้าเก่ง เก่ง โอ้อ่านละอ่านละอ่าน
I'm recalling a teammate.
โอ้คนรถชุบพอดีเลย
Thanks.
ไปเลือกก่อน
Watch out!
แน่เดี๋ยวจะมาแล้วมั้ง ลงมาแล้ว แค่ไหนแล้ว
Help!
โอ้ เกียร์สองตัวเหมือนเดิมนั่นแหละชุบชุบทีชุบทีลงมาเอาแม่ง
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ไอ้หนึ่งทีเบอร์สี่เอาเลยเอาเลยในบ้านสองตัวเลย ในบ้านเบอร์สองเอออยู่ในบ้านตายนั่นแหละไปเลย
I'm recalling a teammate.
เดี๋ยวลงมาเอาสองตัว วางมีลูกซองนะ
Thanks.
สองหนึ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อนยังไม่ต้องฆ่า ต้องเข้าไปก็เลยตัวนึง ตาม แม่มาล้อมกูนะอยู่ไม่กล้าเลย มาเร็ว
อยู่ไหน
อยู่ในบ้านนะตัวนึงอยู่ข้างนอกตัวนึง มันน็อกแล้ว ฮะ
Surprise, motherfucker.
ฮะ You motherfucker นอนอยู่ข้างบนหรือเปล่าตัวนึงอ่ะ ตัวนะเว้ยหายไปไหนตัวหนึ่งวะ ตัวหนึ่งฆ่าไปแล้ว นี่ศพกูยังอยู่ เฮ้ยโอ้มีตัวนึงแอบอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
บนก้อนหินก้อนหินก้อนหิน ชุบเลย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 
Help!
นี่แหละ เงียบไว้แม่งก็ชื่อเพื่อนมันอยู่
Watch out! Watch out!
ก็เป็นยิงเลยอ๋อ ยิงได้นะไม่มีเลือดแล้วดีกว่า
Thank you. Watch out!
หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านหลังบ้าน
Watch out!
ชุบกันอยู่ระวังชุบเสร็จแล้วแหละกูว่า
Watch out!
เล่นเล่นเลย บนถนนบนถนน
เข้าบ้านไปแล้วตัวนึง
Watch out!
อยู่ถนน
อยู่บนถนนตัวหนึ่ง
ไป ตรงนี้หลังบ้านไป
Marked a location.
นี่มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Marked a location.
โอเคโอเค
จะแม่วะ
อยู่บ้านนี้บ้านอยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
ชุบเลยชุบเลย หมดตี้หมดตี้หมดตี้ชุบเลย อย่ามาซ่านะน้องข้างหลังนะน้องนะ โอ้ยนี่เก็บโคตรไวเลยนี่โอ้อยากมาจากไหนวะ
Thank you.
ไอ้ตีเมื่อกี้นั่นแหละ
เฮ้ยเนี่ยสุดไม่ต้องกลัวมึงเข้าใจปะ
โอ้เป็นคนยิงไม่ใช่มึง เอาตาย
มึงเข้าใจปะ
คน
Enemies ahead! Help!
เอา สีโดนแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ดิ
Watch out!
เดี๋ยวกูชุบฝั่งนี้ฮะ ยิงเลยยิงเลย
ช่วยได้ไหม
I'm recalling a teammate.
ได้อยู่ เล่นเล่นเล่น
Awesome. Thanks.
เล่นเลยเล่นเลยเข้าวงไปแล้วแหละ เข้าวงไปแล้ววงแม่งโคตรเจ็บอ่ะ
อยู่ในวง เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าโอเค
เสาไฟฟ้าตัวนึง
เสาไฟฟ้าสองตัว
โอเค อยู่ข้างบนนะ มันจะรู้เปล่าวะ โอ้มันดักเลยอะ
Help!
หมูก็มี4ตัวเลยใช่ไหม4ตัว
ไม่เห็นพี่อยู่หลังพี่
เดี๋ยวโบย
Watch out!
ไม่เห็นได้ไงวะผมไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วไม่เห็นพี่ด้วยนะ
เห็นแล้วมาเห็นแล้ว
อยู่หลังเสาไฟฟ้าเลย
ตัวไม่ยากบอก เข้ามาทีละข้างได้